สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานงาน ปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชน จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่ง ถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายเย็นดี มนธีรรัตน์ อธิบดีผู้พิพากษาภาคห้า พลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณ แม่ทัพภาคที่สาม พลตำรวจโทกฤษธาพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า นาวาอากาศเอก ปรธร จีนวัฒน์ ผู้บังคับการกองบิน สี่สิบเอ็ด นาวาอากาศโทปกป้องสุรกุล รองผู้บังคับการกองบิน สี่สิบเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและประชาชน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ประชุม และแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา อำเภอเมืองเชียงใหม่ เพื่อทรงเป็นประธานงาน ปูทางสู่การตื่นรู้ ธรรมนาวาวังภาคประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาอำเภอเมืองเชียงใหม่ จากนั้นเสด็จเข้าห้องพิธีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการจัดงานปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ร่วมงาน
ข้าพเจ้าและพระราชินี มีความยินดี ที่ได้มาเยือนจังหวัดเชียงใหม่ ในโอกาสที่มีการจัดงาน ปูทางสู่การตื่นรู้ ธรรมนาวาวัง ภาคประชาชน ในวันนี้ ธรรมะในพระพุทธศาสนานั้น มีความหมดจดบริสุทธิ์ และบริบูรณ์ด้วยเหตุผล ซึ่งบุคคลสามารถศึกษาและปฏิบัติได้ด้วยปัญญา ความเพ่งพินิจ ให้มันเกิดประโยชน์แก่ตนเอง ตั้งแต่ประโยชน์ขั้นพื้นฐาน คือการดำเนินชีวิต ได้อย่างเป็นปกติสุข จนถึงประโยชน์ ขั้นปรมัตถ์คือการหลุดพ้นจากความทุกข์ เครื่องร้อยรัดทั้งปวง พระพุทธองค์ได้ทรงประกาศหลักธรรมคำสอน หมุนวงล้อแห่งธรรม ทอดเรือแห่งอริยมรรควางไว้ให้สาธุชน พุทธสาวกทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติตน อยู่บนเส้นทาง มัชฌิมาปฏิปทา คือสัมมาอริยมรรค สู่ ความรู้ชัดแจ้งในอริยสัจสี่ เพื่อความดับทุกข์สิ้นสุข วันนี้ เรือหลวงแห่งธรรมธรรมนาวาวังจึงได้ทำหน้าที่ในการถ่ายทอดเอาหลักธรรมคำสอนนั้น สู่การศึกษาปฏิบัติ โดยการร้อยเรียงพระธรรมคำสอนที่งามในเบื้องต้น ท่ามกลางและในที่สุดที่พระพุทธองค์ได้ทรงประกาศไว้แล้ว ทรงแสดง ไว้แล้ว ออกมาเป็นหลัก ปฏิบัติเพื่อพ้นความทุกข์ อย่างเป็นขั้นตอน มีระเบียบและเรียบง่าย ต่อการนำลงสู่การศึกษาและปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ได้ อย่างแท้จริง ข้าพเจ้าจึงขอ อนุโมทนาด้วยอย่างยิ่งที่ท่านทั้งหลายมีความสนใจ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ หลักปฏิบัติธรรมนาวาวัง น้อมนำหลักธรรม ในพระพุทธศาสนา มาเป็นหลัก ในการดำเนินชีวิต ได้อย่างถูกต้อง ทำให้หวังได้ว่าทุกท่านจะสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปปรับใช้ให้บังเกิดประโยชน์ ตั้งแต่การมีพระรัตนตรัยเป็นหลัก ยึดพึ่งในเบื้องต้น การศึกษาเรียนรู้กายใจตามความเป็นจริง สร้างปัญญาสัมมาทิฏฐิจนถึงความสิ้นทุกข์ได้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย จงคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้มีชีวิตที่ผาสุกมั่นคงเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป
จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆอาทิการขับร้องเพลงพระพุทธเจ้าวีดิทัศน์ธรรมนาวาวังกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้และผลการปฏิบัติที่ผ่านมา ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดงานนี้ขึ้นภายใต้โครงการปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชนรุ่นที่สี่ โดยทีมธรรมนาวาวังและมูลนิธิธรรมนาวาสิกขาลัยสนองพระราชดำริจัดขึ้นเพื่อเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเผยแผ่แนวปฏิบัติตนธรรมนาวาวังและหลักอริยสัจสี่สู่ประชาชนสำหรับน้อมนำไปใช้ให้บังเกิดประโยชน์ทั้งในการดำเนินชีวิตและการฝึกอบรมความคิดจิตใจเพื่อให้ตื่นรู้อย่างแท้จริง โดยมีพุทธศาสนิกชนจากจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคเหนือเช่นจังหวัดเชียงใหม่แพร่ลำพูนลำปางพะเยาและเชียงรายรวมกว่า ห้าพัน คนเข้าร่วมงาน ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถไปในการปล่อยโคนกและปลาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา แปดนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถไปในการปล่อยโคนกและปลาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ท่าวาสุกรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร โดยปล่อยโคจำนวนหนึ่งคู่สำหรับเป็นโคประธานให้แก่นางอนุสรณ์วินทชัย เกษตรกรอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนำไปเลี้ยงและใช้ประโยชน์เพื่อเพิ่มผลผลิต ปล่อยนกเขาชวาจำนวน หกสิบเก้า ตัวกลับคืนสู่ธรรมชาติ และปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน สามแสนเก้าหมื่น ตัวประกอบด้วย ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลายี่สก ปลาสร้อยขาว ปลาแก้มช้ำ ปลากระแห ปลาโพง ปลาชะโอน และปลาเทพา ลงแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่ออนุรักษ์และขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ รักษาความสมดุลในระบบนิเวศให้อุดมสมบูรณ์ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา เก้านาฬิกาที่สำนักงานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเขตพญาไทกรุงเทพมหานครศาสตราจารย์พิเศษ ดรสุรเกียรติเสถียรไทย ในฐานะรองประธานกรรมการที่ปรึกษา และประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะกรรมการ ผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่มูลนิธิเข้าร่วมพิธี มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตามพระดำริของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ทรงดำรงตำแหน่งเป็นนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ทรงเป็นประธานกรรมการ ซึ่งมูลนิธิมีวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทั่วประเทศ ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปี มูลนิธิปฏิบัติงานและยึดหลักภายใต้แนวคิด แบ่งปัน พอเพียง ยั่งยืน เมื่อเกิดเหตุอุทกภัยหรือภัยพิบัติต่างๆ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพา สภากาชาดไทย ไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน ประกอบอาหารปรุงสุกสำเร็จ และเชิญถุงยางชีพพระราชทาน ไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และบำรุงขวัญกำลังใจให้ผ่านพ้นจากวิกฤต เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติ พระกรุณาธิคุณ ดุจแสงเทียนส่องใจ
โรคเอดส์ยังคงเป็นหนึ่งในปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของโลก แม้ว่าในปัจจุบันจะมีความก้าวหน้าในการรักษาและป้องกัน แต่โรคนี้ยังคงส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อผู้ติดเชื้อและสังคมโดยรวม สำหรับผลกระทบของโรคเอดส์เกิดขึ้นในหลากหลายด้าน ทั้งทางร่างกาย จิตใจ เศรษฐกิจและสังคม ผู้ติดเชื้อมักเผชิญกับการเลือกปฏิบัติ และการถูกกีดกันจากการศึกษา การทำงาน และการใช้ชีวิตในสังคมทำให้ผู้ป่วยจำนวนมากขาดโอกาสในการพัฒนาตนเอง และคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการรายงานขององค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ มีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ทั่วโลกราว สามสิบเก้า ล้านคน ในส่วนของประเทศไทย สถานการณ์มีแนวโน้มดีขึ้น ทั้งนี้เกิดขึ้นจากการรณรงค์อย่างต่อเนื่อง แต่ยังมีผู้ติดเชื้อใหม่ราว แปดพัน ถึง เก้าพัน รายต่อปีและปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดการไว้ว่าจะมีผู้ป่วยถึง แปดพัน กว่าราย และผู้เสียชีวิตจากเอดส์ราว หนึ่งหมื่น รายต่อปี โดยกลุ่มเสี่ยงยังคงเป็นเยาวชนชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย และผู้ใช้ยาเสพติดในประเทศไทย การตระหนักรู้และเข้าใจโรคเอดส์อย่างแพร่หลาย ส่วนหนึ่งมาจากพระกรุณาธิคุณของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถที่ทรงอุทิศพระองค์เพื่อการต่อสู้กับโรคเอดส์อย่างต่อเนื่องโดยทรงริเริ่มและส่งเสริมกิจกรรมการให้ความรู้ การป้องกัน และการช่วยเหลือผู้ติดเชื้อมานานกว่า สาม ทศวรรษ หนึ่งในพระกรณียกิจสำคัญคือ ทรงร่วมกับสภากาชาดไทย โดยเฉพาะศูนย์วิจัยโรคเอดส์และโรคติดเชื้อสภากาชาดไทย ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการให้บริการดูแลรักษา ให้คำปรึกษา และวิจัยทางการแพทย์ด้านเอดส์อย่างครบวงจร นอกจากนี้ยังได้ประทานเงินเพื่อเป็นเงินจัดตั้งกองทุนยาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถสำหรับผู้ติดเชื้อเอดส์สภากาชาดไทยและกองทุนนมสำหรับเด็กในโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูกสภากาชาดไทย นอกจากนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถยังทรงมีบทบาทในการทำให้คนไทยเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี โดยทรงเน้นย้ำว่าผู้ติดเชื้อสามารถมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติหากได้รับการดูแลที่เหมาะสมและไม่ถูกตีตรา ด้วยพระกรุณาธิคุณและการรณรงค์อย่างต่อเนื่องจากหลายฝ่ายทำให้คนไทยในปัจจุบันมีความรู้ความเข้าใจและการเปิดใจต่อผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี มากขึ้น ปัจจุบันมีการส่งเสริมให้ผู้คนเข้าถึงการตรวจหาเชื้อการใช้ยาต้านไวรัสและการลดความเสี่ยงในการติดเชื้อผ่านการให้ความรู้ตั้งแต่วัยเรียน ปัจจุบันแม้จะยังไม่มียารักษาโรคเอดส์ให้หายขาดแต่สามารถควบคุมและป้องกันการเกิดโรคได้หากสังคมเปิดใจและร่วมมือกันอย่างจริงจัง พระกรุณาธิคุณของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถคือแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้สังคมไทยตื่นรู้เข้าใจและก้าวข้ามอคติที่มีต่อโรคเอดส์พร้อมเดินหน้าสู่การเป็นสังคมที่เปิดรับและเท่าเทียม
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store ทั้งนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนติดตามรับชมข่าวในพระราชสำนักย้อนหลังจากทุกสถานีโทรทัศน์ได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ดิฉันชลภร นภินธากรสวัสดีค่ะ